สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมอ่าเป็นประเด็นที่ผมเคยทำไว้นานมากแล้วนะครับเป็นแบบว่าจะพูดถึงตัวคนร้ายจากในแต่ละ movie นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาไม่ใช่การสปอย movie ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีการคัดกรองส่วนเนื้อหาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีที่มันเกิดขึ้นซะขนาดนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการพูดถึงตัวคนร้ายเนาะแต่ว่าในช่วงโคนันตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่อยู่นะครับอันนี้แอบโฆษณาเลยคือเป็นโปรเจกต์แฟ้มคดีนะครับผมแฟ้มคดีก็คือจะเอาไอ้ส่วนของคดีต่างๆในซีรีส์หลักเนี้ยมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในซีรีส์แต่ในวันนี้เราพูดถึงตัวคนร้ายก็จะเป็นตัวคนร้ายที่อยู่ใน movie ห้านะครับผม movie ห้าหรือชื่อภาษาไทยว่าคดีปริศนาเส้นตายสู่สวรรค์ซึ่งใน movie อันนี้นะครับต้องบอกว่ามีส่วนเนื้อหาที่ไปเกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำด้วยโดยที่ว่าคดีที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของคุณคิซารางิโฮซุยที่เป็นตัวหลักของคลิปนี้นะครับผมเขาก็จะมีการอ้างอิงว่ามันมีการโยงไปยังเรื่องราวของคดีองค์กรชุดดำได้ซะอย่างนั้นเลยครับผมวันนี้ผมก็ไล่เรียงเรื่องราวให้นะครับว่าคิซารางิโฮซุยเนี่ยเขาเป็นตัวละครประมาณไหนนะครับแล้วก็เรื่องราวที่เขาไปก่อใน movie นี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เขาไปทำอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าสุดท้ายก็จะต้องโดนเปิดโปงโดยโคนันซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันทีละส่วนเลยครับก่อนอื่นจะขอแนะนำในส่วนของตัวละครที่ชื่อคิซารางิโฮซุยก่อนนะคิซารางิโฮซุยเป็นผู้ชายอายุหกสิบนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างไปทางสูงแล้วนะครับอาชีพของเขาเนี่ยคือการเป็นจิตรกรภาพญี่ปุ่นครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนวาดภาพให้กับประธานโทคิวะกรุ๊ปซึ่งก็คือโทคิวะมิโอะครับผมซึ่งคุณโทคิวะมิโอะนะครับก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทค่อนข้างจะเป็นผลกระทบวงเล็บว่าเชิงลบกับตัวของคิซารางิโฮซุยเป็นอย่างมากเลยครับด้วยการเป็นจิตรกรภาพญี่ปุ่นนะครับของอาจารย์คิซารางิเนี่ยอาจารย์คิซารางิแกก็จะมีการวาดภาพภาพที่เป็นตัวชูโรงของเขาเลยนะครับก็จะเป็นภาพภูเขาไฟฟูจินะครับผมเขาก็จะมีการวาดภาพภูเขาไฟฟูจิมาตลอดชีวิตแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีเนินเนินหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยมักจะปีนขึ้นไปที่เนินนั้นและเขาก็จะวาดภูเขาไฟฟูจิที่อยู่ที่น่านเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเมืองที่กั้นอยู่ระหว่างเนินของไอ้ที่คุณคิซารางิเขาไปขึ้นวาดรูปของภูเขาไฟฟูจิเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขาไฟฟูจินะครับมันจะมีเมืองที่ชื่อว่านิชิตามาจิซึ่งเมืองนิชิตามาจิแห่งนี้นะครับก็มีการสร้างสรรค์ตึกขึ้นมาตึกหนึ่งเป็นตึกคู่ที่ชื่อว่าทวินทาวเวอร์ซึ่งก็ตรงตัวดีนะครับผมมันก็จะเป็นตึกระฟ้าที่สร้างขึ้นมาโดยที่ว่าดั้งเดิมแล้วนะครับมันไม่ควรจะสร้างขึ้นมาได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบเล็กๆอะครับไม่ได้มีความใหญ่โตเหมือนโตเกียวอะไรพวกนี้การจะสร้างตึกที่แบบสูงระดับ หกสิบเจ็ดสิบ ชั้นได้อย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะทำแต่ทีนี้มันจะมีคนทรงอำนาจคนหนึ่งครับผมที่เป็นตัวผลักดันให้เกิดการสร้างทวินทาวเวอร์นี้ขึ้นมาจนสำเร็จตัวละครนั้นมีชื่อว่าโอกิอิวามัสึครับโอกิอิวามัสึนะครับก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองนิชิตามาจิเนี่ยแหละครับค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมด้วยความเป็นแบบว่ามีความเป็นนักการเมืองแล้วก็ใช้อำนาจผลักดันให้เกิดการสร้างตึกระฟ้านี้ขึ้นมาจนสำเร็จโดยที่ว่าทวินทาวเวอร์เนี่ยนะครับก็เป็นตึกที่อยู่ภายใต้โทคิวะกรุ๊ปซึ่งก็เป็นของโทคิวะมิโอะคนเมื่อกี้ที่บอกไปซึ่ง story ที่โยงมากับเรื่องของการที่มีทวินทาวเวอร์แล้วมันเป็นประเด็นตั้งต้นเนี่ยก็คือว่า อาจารย์คิซารางิเขาต้องการที่จะวาดภูเขาไฟฟูจิไปตลอดชีวิตที่เนินที่บอกไปตอนต้นเมื่อกี้แหละ และคราวนี้เขาก็ซื้อที่ซื้อบ้านเลยนะครับผมไม่ต้องปีนไม่ต้องป่ายแล้วเพราะว่าอายุเยอะขึ้นมันก็ขึ้นเนินยากขึ้นใช่ไหมแล้วพอเขาสร้างบ้านขึ้นมาเสร็จปุ๊บอยู่ๆทวินทาวเวอร์ก็ตั้งขึ้นมาเช้งเขาให้นะครับมันก็ไปขวางทางภูเขาไฟฟูจิเขาให้แล้วทีนี้แหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นความแค้นที่เขาจะเริ่มไล่ไปแล้วว่าเขาจะต้องสังหารใครที่เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้บ้างทีนี้เราก็มาดูผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีที่เกิดขึ้นระหว่างที่อาจารย์คิซารางิแกไปมีการสังหารผู้คนแต่ละคนนะครับผมโดยที่ว่าตัวละครหลักที่ปรากฏใน movie นี้นะครับแน่นอนว่าจะเป็นเจ้าของทวินทาวเวอร์อย่างคุณโทคิวะมิโอะคนนี้แล้วก็เป็นรุ่นน้องของคุณโมริโคโกโร่ซะด้วยครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนี่แหละว่าคุณโมริก็ถูกเชิญไปเนาะว่าจะมีการเปิดตึกทวินทาวเวอร์แบบนี้นะรุ่นพี่ค่ะอยากจะให้รุ่นพี่มาร่วมงานและเขาก็จะมีเลขาส่วนตัวที่ชื่อว่าคุณซาวางูจิจินามิครับผมแล้วก็มีตัวละครนี้นะครับผมโอกิอิวามัสึที่บอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองนิชิตามาจิซึ่งด้วยการที่ว่าเขาค่อนข้างจะผลักดันให้มันเกิดการสร้างทวินทาวเวอร์จนสำเร็จนะครับเวลาที่แบบว่าเขาจะขออะไรโทคิวะมิโอะเนี่ยโทคิวะมิโอะก็มักจะขัดไม่ค่อยได้นะครับเออแบบว่าอยากจะไปนอนที่ตึกทวินทาวเวอร์นิดนึงอะไรเงี้ยนะเออเปิดห้องให้หน่อยสิคุณโทคิวะก็มักจะยอมให้ตลอดเวลานะซึ่งก็ถือเป็นการใช้อำนาจในทางที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยแหละนะและคนต่อมาครับผมคือคุณฮาระโยชิอากิครับคุณฮาระโยชิอากิคนนี้นะครับผมเขาเป็นฝ่ายบริหารเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ของโทคิวะกรุ๊ปนะครับและเขาก็จะเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการคิดค้นพวกอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆที่อยู่ในทวินทาวเวอร์แห่งนี้นะครับพวกเกมอะไรพวกนี้เนาะก็จะเห็นได้ในทวินทาวเวอร์แห่งนี้และก็มีวงเล็บให้ว่าคุณฮาระโยชิอากิคนนี้เป็นสมาชิกขององค์กรชุดดำซะด้วยครับคือดูแล้วก็ไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่โตอะไรไม่ได้ทำ activity หลักเหมือนกับพวกยินวอดก้าเนาะคือด้วยความเป็นโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีใช้ความสามารถไปในเชิงของการแฮ็กข้อมูลอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันและคนต่อมาครับผมคนนี้คือคาซามะฮิเดฮิโกะครับคุณคาซามะฮิเดฮิโกะคนนี้นะครับผมก็เป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็เป็นผู้ออกแบบทวินทาวเวอร์นี้ซึ่งเขาเองนะครับที่จริงเนี่ยควรที่จะตกเป็นเป้าของคุณคิซารางิด้วยนะครับเออแต่ว่าเขาเนี่ยดูแล้วจะไม่ได้มีเรื่องโยงมาว่าคุณคิซารางิเขาต้องการสังหารคนคนนี้สักขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเรื่องราวมันสื่อให้เห็นได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับคดีฆาตกรรมหมายความว่าก็มีความเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยนั่นแหละครับแล้วก็มีกิมมิคให้ด้วยนะครับว่าคุณคาซามะคนนี้นะเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โมริยะเทจิที่อยู่ใน movie หนึ่งด้วยนะครับก็แบบคนนั้นก็มีความเป็นสถาปนิกเนาะแต่ว่าจะมีความสุดโต่งในแง่ของความเป็นศิลปินมากกว่าแต่คุณคาซามะเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นวิชาการนะครับงานผิดงานพลาดอะไรพวกนี้เขาก็จะไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นต้องไประเบิดตึกเหมือนกับของศาสตราจารย์โมริยะนะซึ่งนี่ก็จะเป็นผู้เกี่ยวข้องในคดีทั้งหมดนะครับผมโดยที่ว่าผู้ที่เป็นเป้าหมายก็จะมีหลักๆสามคนที่อาจารย์คิซารางิเขาต้องการไปสังหารเพราะว่าทำให้เกิดทวินทาวเวอร์ขึ้นมานี้นี่เองครับผมเสร็จตรงนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมล่องลอยไปทีละคดีกันเลยครับผมเกี่ยวกับการก่อคดีแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นเนาะคือด้วยการพูดถึงตัวคนร้ายแล้วก็พูดถึงแรงจูงใจภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่สปอย movie ทีละฉากทีละฉากอย่างที่บอกนะแต่ก็จะให้เห็นว่าระหว่างที่เกิดคดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่ายังไม่เฉลยตัวคนร้ายก็จะได้เห็นภาพปมต่างๆที่มันค่อยๆเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆเฉลยไปกันทีละ step step นะครับผม โดยที่ว่าเรื่องราวเปิดมาไม่นานนะครับคนที่เสียชีวิตคนแรกก็จะเป็นคุณโอกิอิวามัตสึคุณสมาชิกสภาเทศบาลเมืองนิชิตามาจิคนนั้นนั่นแหละครับคือเป็นตัวละครที่แบบว่าถูกเพ่งเล็งง่ายมากๆครับผมเป็นคนขี้เมาเป็นคนปากเสียอะไรแบบนี้นะครับในสไตล์โคนันมักจะไปคนแรกๆเลยซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนอยู่นะครับผมเขาถูกสังหารไปในค่ำคืนที่คุณโมริได้ไปเยี่ยมเยียนคุณโทคิวะเนาะและทีนี้เนี่ยคืนนั้นปุ๊บก็มีคนร้ายใช้มีดในการพุ่งเข้าเสียบชึกเลยนะครับผมแล้วพอเสียบชึกตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่วางเอาไว้เป็นจอกเหล้าที่ถูกทำให้แตกเป็นสองซี่ครับซึ่งตัวนั้นคาดว่ามันเกี่ยวอะไรกับการเป็น dying message หรือเปล่าจะบอกว่าคนร้ายคือใครอย่างนี้อ่าซึ่งตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นประเด็นว่าต้องสืบกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วก็ค่อยๆสันนิษฐานกันไปว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าซึ่งไอ้จอกเหล้าตอนแรกคุณโมริก็บอกเลยว่าภาษาญี่ปุ่นมันคือโจโกะใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโจโกะอาจจะแปลว่าโจโกเลโตหรือก็คือช็อกโกแลตที่หมายถึงคุณฮาระที่ชอบกินช็อกโกแลตหรือเปล่าโอ้โหการสันนิษฐานตรงนี้ผมชอบมากนะครับคือเป็นการเชื่อมโยงเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ปักปำอะไรมากมายอย่างเงี้ยมันก็จะมีการพูดถึงว่าคนร้ายน่าจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะสุดท้ายแล้วคือยังไม่ได้เบาะแสอะไรมากมายแล้วทีนี้นะครับพวกนักสืบเยาวชนเนี่ยเขาต้องการที่จะสืบค้นเรื่องราวกันด้วยตัวเองเนาะแล้วโคนันเองที่มองออกก็เลยตามไปด้วยแล้วก็ค่อยๆไปมีการสอบถามกันทีละคนก็จะค่อยๆได้เบาะแสกันมาทีละคนครับอย่างเช่นการไปหาคุณคาซามะเนาะคุณคาซามะนะครับผมเป็นสถาปนิกออกแบบทวินทาวเวอร์เขาเองก็จะมีการพูดถึงว่าเออคุณโอกิคนนั้นโดนฆ่าตายแบบนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างปากเสียแล้วก็ร้ายแต่สำหรับฉันเนี่ยถือว่าเขามีบุญคุณนะที่จะแบบว่าเฮ้ยทำให้ฉันมีงานในฐานะสถาปนิกที่จะออกแบบทวินทาวเวอร์แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะก็บอกไปแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีปมหยอดๆมาของคุณคาซามะซึ่งสุดท้ายแล้วเราได้มารู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องนะครับแบบว่ามีลูกชายที่น่ารักอะไรแบบนี้เนาะก็ตรงนี้ปัดผ่านไปนะครับคนต่อมาที่ไปสืบก็คือจะเป็นคุณคิซารางินี่แหละพอนักสืบเยาวชนเขาได้มาเจอกับคุณคิซารางิปุ๊บนะครับผมซึ่งวงเล็บว่าเขาก็เป็นผู้ก่อคดีใช่ไหมตอนนั้นที่ไปนะครับก็โดนอาจารย์แกดุมาทีหนึ่งนะครับว่าพวกเธอเนี่ยเป็นเด็กแล้วมาเล่นเป็นนักสืบแบบนี้ได้ยังไงมันเป็นงานของตำรวจนะเออโดนดุไปทีหนึ่งแต่ไหนๆก็เห็นพวกเด็กๆมาแล้วก็เขียนภาพวาดให้เป็นที่ระลึกกันสักนิดหนึ่งพวกเกนตะมิซึฮิโกะอายุมิโคนันก็ต้องกลับกันไปแบบมือเปล่าเอ้ยเป็นมือเปล่าก็มีภาพที่อาจารย์เขาวาดให้ติดมือมาด้วยนั่นเองครับแล้วพอผ่านคืนนี้ไปนะครับผมต้องบอกว่าคุณคิซารางิในฐานะผู้ก่อคดีนะเขาต้องการที่จะไปสังหารคนอีกคนหนึ่งก็คือคุณฮาระนั่นเองครับคุณฮาระที่เป็นโปรแกรมเมอร์ของโทคิวะกรุ๊ปคนนี้เนาะคุณคิซารางิไปที่สถานที่เกิดเหตุคือกะว่าสังหารแน่ๆแต่ดันไปเจอคุณฮาระที่กลายเป็นศพไปแล้วพอคุณฮาระกลายเป็นศพไปแล้วตอนนั้นนะครับคุณคิซารางิเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องไปเลยก็ใช้จอกเหล้าอีกหนึ่งอันครับผมเอามาแตกโพละเข้าให้แล้วก็วางไว้ข้างศพแล้ววันต่อมาพวกคนนั้นก็จะมาหาคุณฮาระนี่แหละครับพอมาเจอปุ๊บเป็นศพไปแล้วอย่างนี้ทำยังไงดีก็ต้องรีบแจ้งตำรวจพอแจ้งตำรวจเสร็จปุ๊บนะครับผมก็คาดว่าจอกเหล้านั้นไม่น่าจะใช่ dying message จากทางผู้ตายแล้วแต่น่าจะเป็น message ของทางคนร้ายที่ต้องการสื่อถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่าอ่ะแต่ทีนี้นะครับสิ่งที่โคนันรู้สึกแปลกในคดีนี้เนี่ย คือการที่คุณฮาระเขาตายไปแล้วทีนี้ไอ้จอกเหล้าที่มันร่วงอยู่ข้างๆศพนั่นนะครับไม่มีเลือดติดอยู่เลยคือหมายความว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะถูกฆ่านานมากจนเลือดแห้งอะครับแล้วทีนี้จอกเหล้าที่มันแตกบริเวณนั้นก็เลยไม่มีเลือดติดเออตรงนี้ก็เป็นจุดสงสัยที่โคนันรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรกันเนาะอ่ะแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วตอนนี้เป็นศพที่สองโดยที่ว่าตอนนี้มันก็จะมีปาร์ตี้เปิดทวินทาวเวอร์ที่โทคิวะมิโอะเขามีการชวนรุ่นพี่โมริมาตั้งแต่ตอนแรกนั้นแหละครับแล้วพอเกิดคดีฆาตกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับคนของโทคิวะกรุ๊ปแบบนี้นะครับก็กะไปบอกคุณโทคิวะว่าจะหยุดงานปาร์ตี้ไปก่อนไหมอันตรายนะแล้วทีนี้คุณโทคิวะไม่สนใจครับผมก็เปิดงานปาร์ตี้กันไปตามปกติแล้วทีนี้สิ่งที่พวกคุณโมริทำได้คืออะไรก็ต้องไปเข้าร่วมงานแล้วก็คอยเฝ้าระวังว่าอย่าให้มีคดีเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งนี้นี่เองนะแล้วคราวนี้งานปาร์ตี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับพวกโคนันก็เออก็ตอนแรกก็ดู enjoy มีแบบว่าเข้าร่วมกิจกรรมของปาร์ตี้นั้นใครที่นับเวลาได้ตามกำหนดนี้ก็จะได้รถคันนี้ไปครอบครองนะเออก็จะมีแบบว่าเป็นกิจกรรมให้ทำตรงนี้แล้วตอนนั้นนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่จะเป็นการเปิดภาพภูเขาไฟฟูจิของอาจารย์คิซารางิใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนเปิดมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าภาพคุณมิโอะนั้นถูกแขวนอยู่ตรงภาพภูเขาไฟฟูจินั้นทันทีเลยครับผมซึ่งอันที่สุดท้ายแล้วก็คือจบชีวิตลงณเวลานี้ใช่ไหมแต่การที่ถูกแขวนแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรใครเป็นคนกระทำนอตอนนี้ก็คือเหลือผู้ต้องสงสัยใครบ้างครับถ้านับที่จุดนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายใช่ไหมก็จะเหลือคุณซาวางูจิจินามิก็มีคุณคิซารางิโฮซุยนะแล้วก็มีเป็นคุณคาซามะฮิเดฮิโกะซึ่งถ้าเรามาเทียบแรงจูงใจของสามคนที่เหลือตอนนี้นะครับคิดว่าตัดคุณคาซามะออกไปได้เนาะคุณคาซามะคิดว่าไม่น่าจะมีการเชื่อมโยงที่จะฆ่าไปสามคนเมื่อกี้ที่บอกมีคุณโทคิวะมีคุณฮาระแล้วก็มีคุณโอกิใช่ไหมแล้วอีกคนหนึ่งที่ณคดีตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ตัดไปก็คือคุณคิซารางิครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เกิดคดีที่สองที่คุณฮาระตายไปอ่ะตอนนั้นจากที่สันนิษฐานเวลาตายแล้วคุณคิซารางิเขามีพยานยืนยันที่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วถ้านับว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเขาก็จะถือว่าถูกปลดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยคุณโทคิวะโดยประเด็นบาดหมางที่เขาจะเกิดขึ้นกับอาจารย์คิซารางิโฮซุยได้มีแค่เรื่องเดียวเลยครับคือการที่เขาเคยซื้อภาพจากอาจารย์คิซารางิไปแล้วก็เอาไปขายในราคาแพงกว่าซึ่งแบบเป็นศิลปินเนาะโดนคนซื้อผลงานของตัวเองไปแล้วก็เอาไปเพื่อจะเก็งกำไรอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีมุมบาดหมางตรงนี้ได้ซึ่งอาจารย์คิซารางิก็ยอมรับครับผมว่าเขาไม่พอใจในจุดนี้จริงๆครับเหลือแค่คนเดียวไงก็คือคุณซาวางูจิจินามิใช่ไหมครับคือคุณซาวางูจิจินามินะครับมันก็จะโยงมาอย่างนี้ว่าเขาอะมีพ่อเป็นนักข่าวซึ่งในฐานะนักข่าวที่มีความเข้มงวดสูงนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องที่ว่าพ่อของเธอเนี่ยเขาทำงานหนักจนต้องเสียชีวิตไปใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับด้วยสายเลือดของคุณพ่อที่เป็นนักข่าวที่น่าจะมีความยุติธรรมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมารู้เรื่องที่หลังว่าคุณโทคิวะกับคุณฮาระเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการที่จะติดสินบนกับคุณโอกิเพื่อมีการดัดแปลงการสร้างทวินทาวเวอร์อะไรแบบนี้นะครับโดยที่ว่าคุณซามางโงจิที่มาสมัครเป็นเลขาแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของการคอร์รัปชันที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยให้อภัยทั้งสามคนนี้ไม่ได้ก็เลยสังหารทั้งสามคนนี้ไปแล้วไอ้จอกเหล้าที่เอามาวางแล้วมันแตกโพละแตกโพละแตกโพละเนี่ยคือการแสดงถึงความโกรธแต่ทีนี้ จุดที่แตกต่างก็คือว่าของคุณโทคิวะมิโอะที่เขาถูกแขวนหน้ารูปภูเขาไฟฟูจิเออสรุปว่ามีจอกเหล้าจริงๆแต่จอกเหล้าอันเนี้ยทำไมมันไม่แตกว่านะครับซึ่งก็ยังไม่มีหลักฐานว่าคุณซาวางูจิจินามิคนนี้เป็นคนร้ายใช่ไหมครับโคนันก็เลยยังต้องสืบต่อไปอีกทีนึงซึ่งความคาใจในคดีที่สองยังมีอยู่นะครับที่ว่าจอกเหล้าที่แตกเนี่ยมันไม่ได้เปื้อนเลือดใช่ไหมแล้วตอนนั้นคุณฮาระที่เขาตายไปเขามีมีดอยู่ที่มือของเขาด้วยหมายความว่าตอนนั้นเขาถูกฆ่าตอนกำลังกินเค้กแต่ก็มีการกำมีดแน่นมันเป็นเพราะอะไรกันนะโคนันก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วว่าคดีฆาตกรรมของสามอันที่ผ่านมาเนี้ยคนร้ายก็คือคนคนนั้นนั่นเองอ่ะซึ่งพอรู้ตัวคนร้ายเสร็จแล้วนะครับคดีขององค์กรชุดดำก็มาเลยครับผมยินกับวอดก้าเขาเตรียมการมาเรื่องนึงก็คือว่าเขารู้ว่าเชอรี่จะมาที่งานปาร์ตี้ของทวินทาวเวอร์แห่งนี้ก็เลยเตรียมการที่จะมาสังหารด้วยแล้วทีนี้นะครับเขาก็ทำการดับไฟของทวินทาวเวอร์นี้ไปเนาะแล้วมันก็เกิดเหตุโกลาหลนั่นแหละครับที่ว่าพวกแขกเหรื่อที่มาก็ต้องหนีตายกันมีการใช้ลิฟต์ วี ไอ พี เพื่อหลบหนีจากตรงนั้นบางคนก็ข้ามสะพานเชื่อมตึกเพื่อที่จะหนีรอดไปยังอีกตึกหนึ่งแล้วก็หนีรอดกันลงมาได้เรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีบทเด่นของน้องโซโนโกะด้วยนะครับที่ว่าเขาเนี่ยไปดัดผมมาให้มันเหมือนกับไฮบาระใช่ไหมแล้วทีนี้ยินที่เขาอยู่ที่อีกฟากตึกหนึ่งแล้วเห็นว่าคนที่หน้าตาเหมือนเชอรี่คนนั้นเขากำลังขึ้นลิฟต์อยู่ก็เข้าใจผิดว่าเป็นเชอรี่นะครับแล้วพอยิงไปปุ๊บเอ้าสุดท้ายไม่ใช่เชอรี่แล้วทีนี้ยินกับวอดก้าก็ต้องพยายามมาตั้งลำใหม่ว่ามั่นใจว่าเชอรี่เนี่ยมางานนี้แน่ๆแล้วทีนี้เขาจะออกมาจากตรงไหนน่าจะมีการเฝ้าระวังพวกแขกที่ออกมาจากงานปาร์ตี้ตรงนั้นเป็นอย่างดีนะครับอ่ะแล้วทีนี้กลับมาที่ห้องปาร์ตี้ที่มันมืดสนิทเลยตอนนั้นโคนันก็ฝากให้อายุมิเกนตะแล้วก็มิซึฮิโกะขึ้นไปรอขอความช่วยเหลือจากข้างบนเนาะเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยแต่ว่าตอนนี้เขาต้องมาหาคนคนหนึ่งที่ยังอยู่ในห้องปาร์ตี้ที่มืดมิดนี้คนคนนั้นแหละคือคนร้ายที่ก่อคดีครั้งนี้นี่เองครับซึ่งคนร้ายที่ก่อคดีครั้งนี้นะครับนั่นก็คืออาจารย์คิซารางิโฮซุยนะครับผมใน movie ก็คือตรงนี้เป็นจุดเฉลยนะครับแล้วก็จะมีการอธิบายเป็นช็อตๆซึ่งอาจารย์คิซารางินะครับผมเขาก็ฆ่าทั้งสามคนนั้นด้วยเหตุผลนี่แหละครับว่าเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมให้เกิดทวินทาวเวอร์นี้ขึ้นมาเพราะว่าทวินทาวเวอร์มันขวางทางเขาที่จะวาดภูเขาไฟฟูจิแบบสวยๆงามๆนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยผมเข้าใจความเป็นอาจารย์คิซารางินะที่ว่าเขาอะเป็นศิลปินและเขาต้องการวาดรูปตรงนี้ถึงขั้นที่ว่าต้องซื้อบ้านเพื่อที่จะวาดภูเขาไฟฟูจิไปตลอดชีวิตแล้วอยู่ๆทวินทาวเวอร์มันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าความฝันของเขามันดับสลายไปเลยใช่ไหมแล้วไอ้การที่เขาเอาจอกเหล้าไปแล้วก็ทำให้แตกทำให้แตกทำให้แตกไปเนี่ยมันคือการสื่อถึงความโกรธที่ว่าฉันเองก็เห็นภูเขาไฟฟูจิแยกออกเป็นสองซีกแบบนี้แล้วแล้วฉันเองก็จะไม่ให้อภัยเจ้าพวกนั้นเด็ดขาดแล้วตรงนี้ก็จะมีการเฉลยให้ด้วยว่าคดีที่สองที่คุณฮาระเขาถูกฆ่าไปแล้วคุณคิซารางิเขามีพยานยืนยันที่อยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าที่จริงแล้วอาจารย์คิซารางิเขาต้องการฆ่าคุณฮาระจริงๆแต่ว่าคุณฮาระเนี่ยโดนคนอื่นฆ่ามาก่อนแล้วคนนั้นก็จะคุยกับไฮบาระว่าคนที่ฆ่าคือยินเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยมี dying message ของคุณฮาระนะครับที่เขาถือมีดทานเค้กเป็น dying message ได้อย่างไรซึ่งตอนนั้นยินก็เข้าใจไปแค่ว่าเขาจะเอามีดมาสู้กับปืนเหรอซึ่งยินเองก็ไม่เอาไว้อยู่แล้วก็ยิงสังหารทิ้งไปเลยก็จบไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนัยยะของมีดอันนั้นนะครับมันคือมีดเงินเงินในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอ่านออกเสียงว่ากินซึ่งถ้าเป็นตัวโรมันจิก็คือ G I N นะครับผมแล้วมันก็จะไปพ้องกับเสียงอ่านเล่าของยินนั่นเองครับประมาณว่าคุณฮาระต้องการสื่อว่าคนที่ฆ่ากูคือยินนะครับแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นสัญชาตญาณสุดท้ายก่อนเสียชีวิตเนาะก็คงไม่คิดว่าคนนอกเนี่ยจะมารู้หรอกว่าใครเป็นคนฆ่าเท่ากับว่าการฆ่าคุณฮาระนั้นก็ไม่มีใครสามารถสืบต่อได้แล้วคุณคิซารางิก็แค่สบโอกาสนะครับว่าเขาจะทำให้เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องก็ฆ่าคุณฮาระทิ้งไปณจุดนั้นแล้วไอ้จอกเลือดตรงนั้นนะครับที่มันแตกหลังจากที่ว่าคุณฮาระตายเป็นเวลานานแล้วก็เลยไม่มีเลือดติดอย่างที่บอกไปนั่นเองครับแล้วกลายเป็นว่าอาจารย์คิซารางิในคดีที่สองนั้นเขามีพยานยืนยันที่อยู่เพราะว่าการตายจริงๆกับการที่เขาไปจะลงมือฆาตกรรมแล้วไม่ได้ฆาตกรรมนั้นน่ะมันมีเวลาเหลื่อมกันอยู่ก็เลยมีพยานยืนยันที่อยู่ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับผมส่วนสุดท้ายคือคุณมิโอะที่ถูกสังหารไปเนาะวิธีการก็คือว่าเขาซื้อสร้อยไข่มุกให้กับคุณมิโอะและเขาก็มีสร้อยไข่มุกอีกอันนึงที่เตรียมไว้แล้วทีนี้ไอ้สร้อยไข่มุกที่ให้ตอนแรกอะครับมันค่อนข้างจะปลดง่ายเนาะแล้วทีนี้ระหว่างที่มีพิธีเปิดตรงนั้นนะครับเขาก็เดินเข้าไปปลดแล้วก็พอปลดเสร็จแล้วเอาสร้อยนั้นออกมาแล้วทีนี้เอาสร้อยที่ตัวเองเตรียมไว้ที่มีการผูกกับสายเปียโนไว้เพื่อเวลาที่ภาพภูเขาไฟฟูจิมันเลื่อนลงมาปุ๊บร่างของคุณมิโอะก็จะถูกดึงขึ้นไปอ่าซึ่งตัวนี้ก็เลยกลายเป็นฉากโศกนาฏกรรมที่เห็นว่าคุณมิโอะนั้นถูกดึงขึ้นไปแล้วก็ถูกแขวนคอคั่นกลางภูเขาไฟฟูจิณตรงนั้นเลยครับผมแล้วตรงนี้นะครับไอ้จอกเหล้าสุดท้ายที่ไม่ได้ทำให้มันแตกเพราะว่าตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วร่างคุณมิโอะนั้นไปแยกภูเขาไฟฟูจิเป็นสองซีกนั้นแล้วก็ถือว่าการล้างแค้นทั้งหมดของอาจารย์คิซารางิโฮซุยนั้นสมบูรณ์แบบไปแล้วนั่นเองครับและโคนันก็ยืนยันหลักฐานด้วยว่าตอนนี้คุณคิซารางิไม่มีทางหนีพ้นเพราะว่าหลักฐานอยู่ที่ตัวคุณไม้เท้าที่คุณถืออยู่นั้นน่ะเสียงมันแปลกๆนะคุณเอาสร้อยไข่มุกที่ดึงมาจากคุณมิโอะนั้นใส่ไว้อยู่ใช่ไหมล่ะอ่ะซึ่งก็เป็นตามนั้นครับผมเรียกว่าดิ้นไม่หลุดเนาะแล้วก็อาจารย์คิซารางิตอนนี้นะครับคิดจะจบชีวิตตัวเองด้วยการดื่มยาพิษเนาะแต่ว่าโคนันก็ใช้เข็มยาสลบนะครับในการยิงให้อาจารย์แกสลบไปก่อนแล้วก็บอกว่าในฐานะนักสืบผมไม่ยอมให้คุณตายเด็ดขาดนะและหลังจากนั้นก็จะเป็น Mission Impossible ของพวกโคนันที่ต้องใช้รถที่ลุงโมริอุตสาห์ได้เป็นรางวัลมาเนาะในการที่จะบึ้มแล้วก็ข้ามตึกกันมาเพื่อให้รอดจากแรงระเบิดที่อยู่ในห้องปาร์ตี้นั้นนั่นเองครับแต่ในส่วนประเด็นของคุณคิซารางิโฮซุยก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นอันว่าเขาก็ถูกจับไปตามระเบียบในฐานะคนร้ายตัวหลักของใน movie นี้นี่เองครับเป็นยังไงบ้างครับผมท่านผู้ชมที่ฟังแล้วนะครับใครที่เคยดู movie นี่มาคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับคนร้ายคนนี้มีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ